สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง FC สน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ มาผมมาพบกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องกะเช้านี้ มา ที่ตลาดพยุครับเพื่อที่สิมา หาซื้อแนวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะครับเนาะ เพราะว่า มื้อนี้คิวการแสดงของทีมงานรถตู้ อยู่ที่ห้วยทับทันศรีสะเกษครับ ก็เสร็จจากเพชรบูรณ์ เพิ่นก็ตีรถกลับศรีสะเกษทันทีครับพี่น้อง ตีรถกลับศรีสะเกษมากะ มาเบิ่งครับว่าเฮาสิซื้ออีหยังไว้ เฮ็ดกับข้าวให้กับทีมงานรถตู้เนาะครับเนาะสำหรับเช้านี้ ยังบ่แจ้งครับ ฟ้ายังมืดอยู่ ตี 5ครับฟ้าบ่ทันแจ้งเพราะว่าฟ้าสิแจ้งอยู่ช่วงประมาณตี 5:40ครับ ต่อไปก็สิตี 5:50 6 โมงเช้า6:10มันก็ขยับไปเรื่อยๆครับความ ไอ้ ระยะเวลากลางคืนก็สิยาวขึ้นเนาะครับเข้าสู่หน้าหนาวจังซี่นะระยะเวลากลางเว็นก็สิสั้นลง ไปในตลาดอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นเปิดเพลงครับพี่น้องตอนนี้เป็นเพลงของต่ายอรทัยเนาะครับเนาะเป็นเพลงของพี่ต่ายอรทัย กะ ลิขสิทธิ์ครับพี่น้องเขาไปไกลบ่ได้บ่าวโทนก็เลยยืนถ่ายอยู่นี่ครับเดี๋ยวสิไอ้สต็อปให้เบิ่งเรื่อยๆเป็นช่วงเป็นช่วงครับ นำแม่ก่อนครับแม่ย่างไปก่อนแล้ว <laughs> นำหาแม่บ่พ้อครับ <laughs> แม่ย่างเข้ามาก่อนแป๊บเดียวหาบ่เห็นครับพี่น้องหาบ่พ้อครับแนมหาบ่เห็น เออเราไปทางใดของเรา เราสิมาหาซื้อผักไป ไว้ตำส้มนะครับพี่น้องตำซั่วข้าวปุ้นประมาณนั้นนะครับตำ ข้าวปุ้นซาวจังซี่นะแล้วก็ หาหน่อไม้ไปไว้หมกไว้แกงครับหาบ่เห็นครับแม่ปล่อยให้ย่างมาก่อนบ่พอ2 นาทีเสียสับ <coughs> เดี๋ยวนำหาแม่ใหม่ก่อนครับ เห็นแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีประวัน
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะนี่
อ้าวอันใดครับเงินทอนมันบ่
บอกว่าแต่มาเอา บอกว่าแต่มาลำ อ้ายแย่ตาสิ แต่เด็กพ่อแย่บ่มีเงินเนาะ
อ๋อครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องบรรยากาศเช้าๆตลาดพยุครับ
ตลาดก็บ่มีคนเข้าดอก ฝนตกห้ามเขา
<laughs> ฝนตกครับช่วงนี้การค้าขายบ่ว่าสิอยู่ในตลาดสดบ่ว่าสิอยู่ตลาดนัด ผลกระทบแม่ค้าครับฝนช่วงนี้หน้าฝนครับพี่น้อง
ค่ะก็ค่อยบ่ได้ขาย
คนอยากสิไปซื้อก็ ฝนตกก็บ่ไปครับเปลี่ยนใจหากิน อยู่นำไอ้ในตู้เย็นก็ได้ดอกเพิ่นว่าขี้คร้านเข้าตลาดฝนตกเพิ่นว่า ก็มี FC ถามว่าเอาบ่าวโทนคือได้ไปตลาดพะยูเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เข้าศรีเกษเพิ่นว่า เพราะว่าตลาดพะยูมันห่างจากบ้านอยู่6กิโลครับพี่น้องแต่ว่าศรีสะเกษมันห่างอยู่ประมาณ15กิโลครับเฮาก็เลยมาที่ตลาดพะยูเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าเฮาสิซื้อของหลายๆซื้อแนวที่อยู่นี่บ่มีเฮาจั่งค่อยเข้าตลาดศรีเกษครับถ้ามาตลาดพะยูก็คือพวกซื้อผักซื้อหยังธรรมดาพวกหมูพวกเนื้อพวกนี้ก็พอได้ซื้ออยู่ครับอยู่ตลาดพะยูเนาะครับเนาะ พวกหมูพวกปลาพวกไก่พวกหยังก็มีอยู่ครับตลาดพะยูก็ผักสดครับพี่น้องมาลอง ย่างเยี่ยมชมเบิ่งได้ครับหาซื้ออุดหนุนแม่ค้ากันครับพี่น้องสนับสนุนกันไปเนาะครับเนาะ นี่ครับ <coughs> ใส่บักถั่ว หอมแดงหอมสดมะเขือเขือเทศพริกสด ปลาทูผักกาดกะหล่ำ อันนี้คือเอาไป เฮ็ด กินไอ้พวกตำส้มนะครับพี่น้องตำส้มข้าวปุ้นซาวจั่งซี้นะ แล้วก็ หน่อไม้สดบ่มีครับ เพราะว่าหน้านี้หน่อไม้มันหาง่าย แม่ค้าที่เอามาขายก็บ่มีคนซื้อประมาณนั้นนะเพิ่นก็เลยบ่เอามาครับเอาไปเอามาคนที่สิซื้อก็บ่ได้กินซ้ำ <laughs> มื้อเอามาบ่มีคนซื้อนะครับมื้อสิซื้อบ่ได้เอามาจั่งซี้นะครับก็เลยบ่ได้ซื้อซ้ำครับพี่น้องมีแต่หน่อไม้ต้มครับ บ่มีหน่อไม้สดนะครับหน่อไม้ที่บ่ทันปอกอะนะ ก็มีแต่หน่อไม้ที่เพิ่นต้มใส่ถุงใส่หยังมัดมาขายนั่นล่ะครับตอนนี้ แล้วก็สิหาหน่อไม้แล้วก็ ผักเกษตรครับเอาไปโรยไอ้ข้าวปุ้นซาวหรือว่าโรย ส้มบักหุ่งนั่นนะ ผักเกษตรแกะในนะ ก็บ่มีครับเราก็ต้องไปหาเก็บข้างทางเอา ไปแกะเอาเองนะครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดตอนนี้คือเงียบครับ ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกเปียกหมดนี่ พื้นเปียก บ่าวโทนออกมาทางบ้านก็ ถนนเปียกครับรินอยู่เบิดคืนครับฝนนะ บ่ได้ตกแฮงเลยพี่น้องตกลิ่นๆพอให้คนแบบขี้คร้านน่ะนะตกให้คนขี้คร้านครับสิเฮ็ดหยังก็ขี้คร้านเฮ็ด ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครับ ส่ำนี้เงียบตลาดนะ ตอนนี้ตี 5กว่าแล้วครับเกือบ6 โมงแล้วตี 5:40แจ้งแล้วฟ้าแจ้งแล้วครับพี่น้อง ตลาดนี้คนสิมาตั้งแต่ตี 3ครับตี 2ตี 3เพราะว่าส่วนใหญ่สิเป็นพวกแม่ค้าในหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็สิมาซื้อไปขายต่ออยู่ใน นำหมู่บ้านเพิ่นน่ะนะพี่น้อง แม่ไปหาผักหาหน่อไม้อยู่ครับหาผักมาแกงหน่อไม้อยู่ ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง บ่หลายครับ เพราะว่าในตู้เย็นเราก็มีวัตถุดิบอยู่ ต้มหมูต้มอิหยังไว้อยู่นะครับ หมูไอ้ขาหมูน่ะนะ สับสับสับแล้วก็ต้มไว้เพื่อที่สิเฮ็ดไอ้ต้มแซ่บ ต้มไว้เพื่อเฮ็ดต้มแซ่บครับพี่น้อง แช่อยู่ในตู้เย็นใหญ่นั่นล่ะ เพิ่นก็สิมาอยู่มื้อนี้ มื้อนี้มื้ออื่นล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็มื้อนี้มาฮอดก็กินข้าวพักผ่อนนะครับ การเดินทางไกลเนาะจากเพชรบูรณ์ แล้วก็มื้อแลงก็ไปเล่นอยู่ห้วยทับทันครับ เล่นห้วยทับทันแล้วก็กลับมานอนบ้านครับ นอนบ้านแล้วก็วันที่ 19 บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะเข้าโดมบ่นะครับ เพราะวันที่ 19 ว่างครับ วันที่ 20 สกลนครเนาะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจกันไปครับ ให้กำลังใจกันไปครับ สำหรับทีมงานรถตู้ ทีมงานครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านนำเด้อพี่น้อง เบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็ช่องใหม่ป้าวันครับ ป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านนำครับ ช่องบุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ดอีกหนึ่งช่องครับ เป็นช่องที่คลิปคุณภาพครับ คลิปเพิ่นถ้าบ่มีคุณภาพเพิ่นบ่ปล่อยครับ เทื่อเพิ่นสิปล่อยคลิปได้แต่ละคลิปนี่ เพิ่นต้องใช้เวลาครับ เพิ่มเสริมเติมแต่งเสียง ใส่เสียง ใส่ซาวด์ ใส่เอฟเฟกต์อิหยังเข้าไปนะครับ ตัดต่อของเพิ่นเป็นคลิปคุณภาพครับ กะผู้ใดมักคลิปคุณภาพ กะแนะนำให้ติดตามในช่องบุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ดครับ ส่วนช่องอื่นๆก็เป็นคลิปเรียวครับพี่น้อง ถ่ายสถานการณ์แบบบ่ได้ตัดต่อครับ ถ่ายเลยนะครับพี่น้อง ถ่ายไปนำเว้าไปนำล่ะครับ เว้าน้อยเว้าหลายก็อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกันครับ ถืกฝนหลายเป็นหวัดครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ